รากมันลงเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็ออกหมดแล้วครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ จ้า
อันดา
ใครอ่ะ
ดา
โอ้
มาท่าเทียบเรืออ่าวปอค่ะ
ไม่รู้ฮะ
จ้า
ใครเหรอดาว อ๋อให้เราเหรอ <laughs> เออนั่นแหละเออ ยังเลย เขากำลังเปิดเดี๋ยวค่อยไปลูกค้าป่าตอง
โอ้พระ อาทิตย์กำลังจะตกดิน กระทบกับ
ป่าตองก็มีช้างนะครับที่ของทีมงานของ
โอ้โห สวยมากเลย
ทีมงานกันนะครับ
ได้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 
กระทบกับก้อนเมฆ
โอเคเขาเพิ่งเปิดร้านนะ โอเค
โอ้โห สุดยอดสวยงามมาก
เออได้ เอาคนใหม่ๆโอเคโอเค
ดู อือหือ
นะ ฮะ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลา 5 โมง
เนี่ยช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยผมจะจัดให้เล่นดนตรีสดนะครับ
17 นาฬิกา 41 นาที
เนี่ย
นี่พระอาทิตย์กระทบ
จะมีดนตรีสดมาเล่นตรงนี้
โอ
กับ
ผม้กำลังให้ช่างเขาผลิตไอ้เคาน์เตอร์อยู่
ก้อนเมฆ สวยมากเลยค่ะ
อ๋อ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 ดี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 
เคาน์เตอร์มาวางตรงนี้ครับมุมเนี้ย
เท่เลย
แล้วก็จะเอาดนตรีสดมาเล่นแต่ว่า
อืม
อ๋อ
เดือนนึงเล่นสัก2 ครั้ง
เท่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 
ครับ
อันนี้เจ้าของเขาทำสวนเองนะคะ
แบบช่วงเย็นๆนะคะช่วงเย็นๆช่วงเย็นๆแบบนั่งดินเนอร์นะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับใช่
อืมขายอาหารเลย
นี่อาหารเราก็รสชาติดีนะเพราะตอนนี้ลูกค้าอาหารมา
มีโต๊ะมีอะไรเงี้ยก็นั่งดินเนอร์เลย
ครับผม
พาแขกมาเที่ยว
ครับ
สวนคุณจุ้นนะคะ
แม่หยกจุน
โอ้ แม่
คุณแม่หยกจุน
คุณแม่หยก
ชุนชุนชุน
จุ้น
ชุ่นครับชุ่น
ชุน
เออภาษาจีน
คุณแม่หยกชุน
อายุ 85แล้วปีนี้
โอ้
แข็งแรงมาก
ดีนะเอาชื่อแม่มาเป็นสิริมงคล
ครับ
มากันได้นะคะ
แล้วทีนี้ข้างบนนี่มัน
อันดาวิ่งเพลินเลย
พักพวกผมว่ามันควรจะใส่เป็นคาเฟ่ผมว่าถ้างั้นให้เกียรติสถานที่เลยเราอยู่อาปอก็ลงอาปอ
ค่ะ
ที่อยู่คาเฟ่เลย
เอาพอ
ทำไมไม่ใส่รองเท้าน้อง รองเท้าไม่ใส
ที่ผมคุณแม่อยากคุ้นแต่ว่าไอ้ร้านกาแฟ
่ ชูอยู่ไหน
เพื่อให้มันเอาเข้าคอนเซ็ปต์นะครับ
ชูอยู่ไหนชูอ่ะ นาย
วันนี้
รองเท้าไม่เรียกเรียกชู
ทำนาเยอะจริงๆแป๊บเดียวนะ
นั่น เอาไหมแล้ว <laughs> แล้วจะเอาอะไรนี้ลงทำไมเนี่ย ฮะ ไหน ไหนดูสิ ไหน ไหนดู นาน จนได้แหละ ดูคนดื้อ เนี่ยจะลงแบบเนี้ย <laughs> ไปใส่รองเท้า รองเท้าอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ไปเด็ดรองดอกไม้เขาอีก อยู่ไหนรองเท้าน้อง